วิดีโอนี้ผมเก็บภาพ
ลุกรีบลุกขึ้นมา
หลังหมู่บ้านเมืองยิ้มนะครับก็บอกว่า
กับความคิดสุดท้ายฉันจะไปหา
นี่เป็น
เธอ
พุทธมณฑลสาย7ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมุมมองต่างๆเนี่ยถ้าเราอยากจะให้มันสวยได้
ลุกรีบลุกขึ้นมา กับความคิดสุดท้าย
ก็สวยนะครับ
ฉันจะไปหา
นะเพราะฉะนั้น
เธอ
บางท่านบอกว่าเอ๊ะต้องบุกป่าฝ่าดงอย่างเดียวไหมไม่เกี่ยวนะครับ
ลุกรีบลุกขึ้นมา กับความคิดสุดท้า
เราหามุมมองตัวเอง
ย ฉันจะไป
เราเก็บเกี่ยวภาพบรรยากาศตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมฮะ
หาเธอ
สวยไหมครับสวยไหมครับเหมือนบางท่านอาจจะมองว่าผมอยู่ที่กลางป่าเขาลำนำไพรไม่ใช่นะครับ ผมอยู่พุทธมณฑลสาย7บ้านตัวเองแล้วนะครับ จังหวัดนครปฐมนี่แหละเห็นไหมฮะ แต่เราจะเสนอมุมมองแบบไหน เท่านั้นเองท่านจะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะตรงโน้น ภาพที่เป็นตะวันตกดินเห็นไหมครับ
ใจ จริงๆไม่เคยคิดโกร
ง่ายมากเลย นี่แหละนะครับชีวิต
ธ ไม่เคยโทษ
อยู่ตรงไหนถ้าเราจะมีความสุขได้
ที่เธอเปลี่ยนไป
มีได้หมดนะครับ
จากฉัน
เพียงแค่ใจเราเท่านั้นหรือความคิด หรือสิ่งต่างๆเท่านั้นเองครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมเราจะเห็นว่าภาพเมฆบรรยากาศภาพตะวันจะตกดิน นะเห็นไหมฮะผมเก็บภาพเนี่ยจริงๆเป็นหลังหมู่บ้านเลยนะครับ
หากเขา